หัวใจการบริการมันสำคัญยังไงคุณยศคุณยศคุณยศมั่วแล้วคุณยศรู้ไหมว่าหัวใจการบริการส่วนใหญ่เขาใช้กับการขายเขาเรียกว่าหัวใจการขาย indeem ขายอะไร indeem ไม่ได้ขายของผมพูดถูกแล้วการบริการน่ะมันไม่เกี่ยวกับการขายอย่างเดียวครับมันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะขยายงานเราจะขยายฐานผู้บริโภคเราจะประชาสัมพันธ์เราทำได้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างคือการบริการ การบริการสามระยะนี้สำคัญมากๆเมื่อตอนนี้ครับพี่ๆน้องๆได้เริ่มต้นทำธุรกิจ indeem แล้วไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องมือไหนก็ตามไม่ว่าพี่จะเข้ามาเพราะคลิปวิดีโอไม่ว่าพี่จะเข้ามาเพราะ ad โฆษณา Facebook ไม่ว่าพี่จะเข้ามาเพราะไป search Google เห็นใบปลิวคนข้างบ้านมาชวนเพื่อนโทรมาชวนอะไรก็ได้พี่เข้ามาด้วยเครื่องมือไหนในการประชาสัมพันธ์ของ indeem ก็ตามพี่เริ่มต้นสมัครเป็นสมาชิกได้รับรหัสสมาชิกเรียบร้อยแล้วนี่คือขั้นตอนต่อไปครับนี่คือขั้นตอนต่อไปที่พี่อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึงนิดเดียวไม่ต้องเยอะพี่แค่ฟังไว้เก็บไปคิดแล้วก็ออกไปลงมือทำให้มากพี่อย่าแบบโอ้ยกูต้องนั่งเรียนกูต้องเชี่ยวชาญเรื่องนี้ไม่งั้นกูทำมันไม่ได้ไม่จริงครับเรื่องนี้โคตรง่ายแค่พี่ฟังแล้วพี่เข้าใจพี่ก็สบายบือแล้วการบริการสามระยะที่ผมโพสต์เอาไว้ฮะเกี่ยวข้องกับ indeem โดยตรงเพราะว่างานของเราเป็นงานที่ต้องกระทำกับผู้คนไม่ใช่เครื่องจักรแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวพี่เองทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรพี่ไม่ต้องไปเอาใจพี่ไม่ต้องไปเรียนรู้นิสัยพี่ไม่ต้องไปไปทำให้เครื่องจักรชิ้นนั้นรักชอบประทับใจอะไรเราแต่ถ้าเกิดว่าพี่ทำงานกับผู้คนเรื่องการบริการจำเป็นอย่างยิ่งครับที่พี่จะต้องเรียนรู้เคล็ดลับตรงนี้แหละจะทำให้การเริ่มต้นของพี่อ่ะขนมขึ้นกล้วยขึ้นง่ายขึ้นมันจะทำให้การเริ่มต้นของพี่ง่ายขึ้นไม่ว่าตอนนี้พี่จะมีปัญหากับการเริ่มต้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าตอนนี้ซาร่าจะมีปัญหากับการเริ่มต้นอย่างไรก็ตามจอชยินดีมากๆเลยที่จะบอกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดบริการสามระยะระยะที่หนึ่งบริการก่อนการขายผมใช้คำว่าการขายทุกคนเข้าใจตรงกันนะคำว่าการขายในที่นี้อาจจะหมายถึงการไปสปอนเซอร์ไปประชาสัมพันธ์เฮ้ยจำเป็นด้วยเหรอบริการก่อนการขายมันมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบที่สองครับระยะที่สองฮะคือบริการระหว่างการขายหลายๆครั้งเนี่ยในชีวิตของพวกเราเนี่ยเราจะรู้แค่บริการระยะที่สามครับคือบริการหลังการขายไม่ว่าเราจะไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าเราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เราจะสร้างบ้านเราจะทำสระว่ายน้ำเราจะอะไรก็ตามส่วนใหญ่ครับเราจะเจอแค่บริการหลังการขายซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จริงเลยพี่อ่ะโดนเขาบริการก่อนการขายระหว่างการขายมาแล้วพี่จึงมาถึงขั้นตอนที่สามครับจะไม่มีการบริการหลังการขายเลยหากว่าผู้ประกอบการท่านนั้นไม่บริการก่อนการขายไม่บริการระหว่างการขายมาเอ้ยเราไม่เห็นรู้ตัวเลย ไม่เห็นรู้ตัวเลยปกติเราก็มีบริการซื้อซื้อซื้ออะไรดี ซื้อพัดลมมาตัวหนึ่งก็จะมีบริการหลังการขายเป็นยังไงมั่งดีไม่ดีอ่าดีแซมนั้นมันเป็นอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ จริงไหมนั่นคือหลังการขายที่แบบพี่ๆน้องๆคุ้นชิน แล้วเราก็จดจำเอาไว้ สมาชิกเข้ามาในทีมเรานะ เราจะบริการเขาแบบนี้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 เลย เข้ามาเรามีระบบเรียนรู้นะครับ เราพร้อมจะจับมือทำนะฮะ เราแบบอย่างนี้นะครับ ทีมเราโอ้โหมีประชุมแบบนี้เราส่งต่ออย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ แต่อย่างหนึ่งฮะที่เราลืมสอนเขาไป คือเราลืมสอนให้เขาเข้าใจครับ เพราะว่าคนใหม่จะต้องเข้าใจว่าก่อนการขายและระหว่างการขายอ่ะเราทำอะไรกับเขาไปบ้าง เราลืมบอกเขา เราไปบอกเขาแต่ว่าการสร้างทีมที่เราทำกับเขามันเป็นยังไง คราวนี้ครับเรามาดูกันครับ มาลงรายละเอียดกันครับ ว่าตอนนี้เริ่มต้นพี่เริ่มต้นเป็นสมาชิก indeem แล้วนะฮะ ตอนนี้มันเหลือทำกับตามจริงไหมเพราะ indeem มีเริ่มทำตาม ก่อนที่จะมาเริ่มได้ครับมี สอง ระยะครับเฮีย ก่อนจะเริ่มได้มี สอง ระยะ ระยะก่อนการขายและระยะระหว่างการขายนั่นเอง การบริการก่อนการขาย การบริการระยะที่หนึ่งครับก่อนการขายจะทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม จะทำให้ตัวผู้มุ่งหวังของเราครับ สนใจเรา แล้วก็มีเราเป็นตัวเลือกหลัก ยิง ad โฆษณาหลายท่านไหมเคยได้ยินไหมครับ ตอนที่ไปชวนเขาแล้วเขาบอกว่าเคยได้ยิน indeem มาแล้วอ่ะเคยสงสัยไหมแล้วทำไมคนคนนี้เคยได้ยินเรื่อง indeem มาแล้วถึงไม่สมัครวะอ๋อ บุญเขาไม่เสมอกัน บุญเขามาเสมอกับเรา เขาก็เลยจะได้มาเป็นสมาชิกในทีมงานเราแม้ตัวเธอจะไปยกให้กับบุญกรรมก็ไม่ดีหรอก เอาเงื่อนไขวิชาการมาใส่หน่อยนะตัวเธอ เคยได้ยินเรื่อง indeem มาแล้ว ตอนที่เราไปคุยกับผู้มุ่งหวังท่านเนี้ยเขาบอกเราว่าเคยได้ยินเรื่อง indeem มาแล้ว แต่ยังไม่ได้สมัครจนมาถึงมือเรา ผมจะเรียนเลยครับ แสดงว่าสิ่งที่เขาเคยได้ยินมาเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องบริการก่อนการขาย ซึ่งอย่าให้ตัวเราเองโดนแบบนั้น พี่เริ่มต้นทำ indeem เสร็จปั๊บพี่ประชาสัมพันธ์ออกไปบานเลยทำให้คนรู้จัก indeem บานเลย แต่ไม่มีใครมาสมัครกับพี่เลย เอ๊ะมันพลาดตรงไหนวะ พี่อาจจะหลงลืมเรื่องการบริการก่อนการขายไปฮะ พี่อยากจะเล่าเรื่อง indeem ให้เพื่อนฟัง พี่บอกเอ้ยรู้จัก indeem ยังพี่ส่งคลิป indeem พี่ส่งคลิปผู้นำพี่ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ยิง ad โฆษณา หลายอย่างมากเลยครับทำให้คนรู้จัก indeem มากมายเลย แต่เขาดันไปสมัครอยู่กับทีมอื่นทำไมเขาไม่เลือกตัวเรา เพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนการแนะนำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยได้รู้จักเครื่องมือที่เราใช้เพื่อแก้ปัญหาให้เขา ขั้นตอนการบริการก่อนการขายคือการแนะนำให้เขาได้รู้ เครื่องมือที่เราใช้เพื่อแก้ปัญหาให้เขาได้ คือเครื่องมือที่ชื่อว่า indeem ถูกไหม สิ่งสำคัญคือหลาย ๆ ครั้งครับที่เราประชาสัมพันธ์ indeem ออกไป เราไม่เคยพูดว่า indeem แก้ปัญหาให้ตัวเขาได้ยังไง นี่แค่จะทำให้เขาสนใจนะสนใจตัวเราแล้วก็มีเราเป็นตัวเลือกหลักการบริการก่อนการขายคือขั้นตอนการแนะนำให้เขารู้ว่า indeem แก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงระหว่างการขายพี่จะต้องนำเสนอทีมตัวเราและเครื่องมือจะต้องบอกเขาไปว่าพี่พี่รู้ข้อมูลธุรกิจ indeem เรียบร้อยแล้วมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมทักมาได้เลยครับทีมของผมเนี่ยสุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นปัญหาของพี่ในด้านไหนก็ตามที่พี่กังวลอยู่ทีมเราช่วยแก้ไขให้พี่ได้ครับแล้วที่สำคัญครับตัวผมเองก็ใช้เครื่องมือที่ทีมเราจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องคิดเองเลยพี่ไม่ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวเลยพี่ไม่จำเป็นต้องเก่งเหนือใครแค่สละเวลาตัวเองเนี่ยเข้ามาสร้างความสำเร็จกับทีมนี่คือระหว่างการขาย เพื่อทำให้เขามั่นใจว่าเขามาอยู่ตรงนี้จ่ายเงินสมัครเรียบร้อยมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะทำได้แน่ๆระหว่างการขายคือเขากำลังจะจ่ายตังค์ไงเขากำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราละส่วนหนึ่งของครอบครัว indeem ละช็อตสุดท้ายเลยพี่จะต้องให้เขาเข้าใจว่าทีมเราตัวเราและเครื่องมือเราช่วยเขาได้ยังไงแล้วการขายก็จะเกิดขึ้นบริการหลังการขายครับทุกคนคุ้นชินอยู่แล้วครับทุกคนทำอยู่แล้วทุกคนเคยชินคุ้นชินกับมันอยู่แล้วคือการตามใน indeem นั่นเองนี่แหละฮะคืออีกหนึ่งเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกการทำธุรกิจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการบริการหลังการขายจะทำให้เกิดเงื่อนไขการตลาดที่ดีที่สุดในโลกคือการตลาดแบบบอกต่อปากต่อปากครับทำไมถึงต้องมีการบริการหลังการขายทุกชนิดในโลกใบนี้ซื้อพัดลมมาตัวหนึ่งไม่มีบริการหลังการขายได้ไหมก็มันพิสูจน์มาหมดแล้วว่าพัดลมกูเนี่ยใช้ได้ห้าปีไม่มีพังอ่ะแต่ทำไมต้องมีบริการหลังการขายมานำเสนอให้ทำไมทำไมคิดซิเพราะอะไรคิดซิเผื่อว่าเราจะประทับใจแล้วเอาไปบอกเพื่อนข้างบ้านไปบอกคนที่มาเยี่ยมบ้านเราว่าเอ้ยพัดลมรุ่นนี้ดีว่ะวันนั้นมีปัญหานิดนึงไฟมันกระตุกหน่อยนึงปั๊บโทรไปเขาบริการดีมากเลยหลังการขายอ่ะเฮ้ยถ้าจะซื้อพัดลมอ่ะดูยี่ห้อนี้ไว้หน่อยนะนี่คือการตลาดที่ดีที่สุดในโลกคือการบริการหลังการขายแบบบอกต่อนั่นเองการบริการหลังการขายมีจุดประสงค์เดียวเท่านั้นคือทำให้ลูกค้าหลงรักเราและบอกต่อปากต่อปากทำให้เกิดการซื้อซ้ำทำให้เกิดการโฆษณาไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นการบริการหลังการขายที่พี่ๆน้องๆเข้าใจกันตอนนี้เขาไม่ได้แข่งกันที่การบริการหลังการขายแต่พยายามทำตรงนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ค่าโฆษณาสมัยนี้มันแพงกว่าจะจ้างดาราได้หนึ่งคนนะมันแพงถ้าเกิดว่าตัวพี่ๆน้องๆเองเนี่ยสามารถที่จะช่วยเขาโฆษณาได้ด้วยความประทับใจด้วยความรักในการบริการหลังการขายที่เกิดขึ้นที่ได้รับบริษัทเหล่านั้นจะประหยัดค่าโฆษณาได้มากมายมหาศาลครับและมียอดขายมากขึ้นอีกบานตะไทเลยใน indeem ล่ะครับต้องบริการหลังการขายอย่างไรดูแลเยี่ยงครอบครัวเสิร์ฟข้าวให้ถึงปากเคี้ยวข้าวให้ด้วยอะอยากบริการเดี๋ยวเหนื่อยเอาข้าวมาใส่ปากกูกูเคี้ยวให้ก่อนเดี๋ยวมึงรอกิน อย่างนั้นเปล่า <laughs> ใน indeem ฮะการบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมคือทำให้ตัวเรานะทำให้ผู้มุ่งหวังที่เพิ่งสมัครเข้ามาเกิดผลลัพธ์แค่นั้นเอง